เกินกว่าที่เราคาดคิดผลลัพธ์นี่นะเกินกว่าที่เราคาดคิด นะคะอายุ 67 ค่ะก็จะมีค่อนข้างเยอะนะคะร่องน้ำหมากตาบนตาล่างตานี่ค่อนข้างเยอะหน้าผากนี่ก็จะเริ่มมีรอยเคยเห็นคุณหมอใน TikTok นะคะมีขนาดนี้เลยเหรอทำได้ขนาดนี้ก็เห็นแบบว่าผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยที่ไปทำเราก็เลยมาคิดว่าเข้ามาปรึกษาคุณหมอดีกว่า
ตัวคิ้วที่ตกลงมานะครับหนังใต้คิ้วนะครับที่เยอะตาล่างนะครับเริ่มมีความหย่อนคล้อยบริเวณใบหน้าและลำคอนะครับมีหางตาที่ตกมีร่องแก้มร่องน้ำหมากกรอบหน้าที่เริ่มไม่ชัดนะครับแล้วก็มีกระเปาะแก้มหรือว่าจาวตรงนี้นะครับส่วนตรงคอก็มีหนังส่วนเกินขอนะครับแก้ปัญหาทั้ง 3-4 เรื่องนี้ไปพร้อมกันหมดเลย
เรายังว้าวเลยว่าเอ้าเราเห็นคนอื่นนะมันจะช้ำม่วงเขียวอะไรอย่างเงี้ยของเรามันจะไม่มีอาการนั้นเลยแบบเพื่อนๆในโบสถ์เขาตกใจเขาบอกว่าไม่เห็นมีรอยแผลตรงไหนเลยขนาดเพื่อนยังทักว่าแล้วมีแผลตรงไหนอ่ะอย่างเงี้ยเลยเขาบอกว่ามีแผลตรงไหนเราเองก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยทีแรกนึกว่าคุณหมอจะมาเก็บแถวนี้ happy นะคะตอนนี้เด็กลงไป 15 ปีเลยค่ะประทับใจคุณหมอค่ะคุณหมอใจดีแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็มีใบหน้าที่แบบสบายๆเรื่องนี้เล็กน้อยสำหรับคุณหมอมากเราก็ไว้ใจมากไว้ใจคุณหมอพูดถึงปัญหาคุณหมอจะแบบเชี่ยวชาญมากเข้าใจปัญหามากๆเลยก็ขอบคุณค่ะ